มา หยอดให้หมดนะครับตามช่องแบบนี้ตัวดีเลย หุ้ย กัด โดนไหม โดนนะครับ หมายเดียวเลย เฮ้ย มันมีลายเหมือนลูกคอกอะ แต่ว่าไม่ใช่ลูกคอกนะครับ นึกว่าใช่ โอ้ผอมมากเลยอะ ไปสูงไปใหญ่เลยครับเนี่ยแต่ว่าผอมนะ ก็เดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็จะปล่อยมันไปนะครับไม่รู้ลูกคอกก่อนนะเพราะว่าหมายอะสภาพหมายแล้ว มันเป็นแหนหมดเลยผมก็มองไม่เห็นหรอก พอดีปลามันผอมด้วยนะครับ ก็ผมจะปล่อยมันไปนะ ถ้าอ้วนก็เก็บนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าลูกคอกหรือเปล่าเพราะว่า มองไม่เห็น ตีไปไม้เต้ากัดเลย จุ๊บเลยครับนี่ ใจใหญ่นะครับแต่ว่าผอมครับดูดิ เม่นแคะอยู่ในคอเลย หายไปเลยครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะ ปลดก่อนแล้วก็จะปล่อยมันนะ ติดนิดดิ ติดลึกนะครับ ติดลึกมาก เอาสะบัดออกไหม ปัญหาตอนนี้คือปลดเหยื่อนะ เมื่อเช้าเลือดท่วมนะครับ เลือดเต็มมือเลยบอกได้คำเดียว มือแหกครับปลดเหยื่อ ขนาดมีครีม แต่ว่าฟันปลาแล้วมันโดนเราอะ นี่ครับ ฟันที่จับตรงนิ้วโป้ครับผมโดนเมื่อเช้าเนี่ยเลือดท่วมเลยแบบเลือดเป็นกองอะ ถึงก็แหกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็ปล่อยไปนะครับ เอา นี่ครับ เม่นแคะนะครับตัวผอมยาวเลย ก็มา ปล่อยกัน ปล่อยที่เดิมครับไม่มั่นใจนะครับว่าปลาอะไรลูกคอกเปล่า คือเนี่ยครับแน่นไปหมดเลย มันแน่นมากนะครับ ผอมมาก มันเป็นช่องดูดน้ำเขานะครับ เนี่ยดูนะดูแหนดิ แหนหนามากนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเม่นแคะนะครับเพราะว่า ลุยแหนนะคือการลุยแหนนะคือหัวเม่นแคะนะมันจะจมไปนะ ก็ทำให้ลุยได้สบายนะก็ เหมาะมากเลยตัวนี้ ไม้เดียวนะครับวัดนี่ติดง่ายนะครับ เนี่ยข้อดีของเม่นแคะ สะบัดตัวเบ็ดออกมาเลยครับก็ทำให้ติดปลาง่ายนะครับลองหาดูนะครับเพราะว่า ราคาไม่แพงนะครับ ให้ดูครับแผลเช้าเนี่ย เช้าเลือดท่วมเลยครับ นี่ครับ เช้าโอ้โห ปวดปลาแล้วมันสะบัดนะครับ ฟันปลาเข้าเนื้อ โอเคผมนี่ครับ ฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะ อยาก ก็ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับก็หาซื้อตามร้านใกล้บ้านครับมีวางจำหน่ายทั่วประเทศ สุดยอดครับผม อ้าว ปลาขึ้นน้ำพอดีเลยครับ มัวแต่หมุนกล้องอยู่ไม่ได้ดูเลย มับเขาให้ไหม เงียบ เฮ้ย กัดเลยเหรอ อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห โดนเลยนะครับ หมายแรกโดนเลยฝั่งนี้ หมายแตก หลุดจนได้อะ เดี๋ยวไม่หลุด ข้ามฝั่งก่อน โอ้ร้อน ร้อนร้อนไปข้างทางนะครับ หมายนี้ผมตีประจำเลยขี่รถผ่านก็จอดตีนะครับ วันไหนน้ำดีปลามันก็ออกมาครับวันไหนน้ำไม่ดีก็ ไม่ตี ก็แล้วแต่จังหวะนะครับนี่ครับ เม่นยางแคะนะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ กัดรถคันวัดได้เลยนะครับ อันนี้ผมส่งสายนะ ผมยังไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าบางทีปลามันกัดแล้วมันนิ่งอ่ะ ผมก็ลองขยับดูครับ แล้วมันวิ่งครับ ก็เลยวัดได้เลย นะครับเม่นแคะนะครับ เรียบร้อยเต็มปากกับหมายน้ำน้อยๆครับ ยิ่งน้ำน้อยยิ่งใช้ได้ดีครับเม่นแคะนะครับ บอกได้คำเดียวว่ากัดไม่ระแวงครับตัวนี้ โอเคครับผม สุดยอดครับผม